คุณเบลมีปัญหาภูมิแพ้ แพ้อะไรยังไงคะ
แพ้อากาศค่ะก็คือ
หมายถึงว่าห้ามสูดอากาศเข้าไป
ไม่ไม่ใช่ค่ะ อากาศเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากร้อนไปเป็นฝน
ร้อนเป็นเย็น เป็นฝน
เปลี่ยนไม่ว่าจะจะจากไหนบ้านไหน
เป็นหมดเลยค่ะ
เป็นหมดเลย
ค่ะ
ผลมันคือยังไงฮะ
ก็คือตื่นเช้ามาก็จะเป็นทุกวัน ก็จะจาม
มี มีจาม
น้ำมูกไหลค่ะ
น้ำมูกไหล
เวลาจามก็จะจามติดกันเป็นชุด
โอ้โหอือฮะแล้วระงับมันหรือว่ายับยั้งมันด้วย
ๆทานยาแก้แพ้ค่ะ และ
นี่เป็นมาตั้งแต่เล็กหรือเปล่าคะ
ตั้งแต่จำความได้เลยค่ะค่ะ
มีแพ้อย่างอื่นร่วมด้วยไหม
ก็จะมีแพ้พวกดอกไม้น้ำหอม
อ่าน้ำหอมกลิ่นน้ำหอมเกสรดอกไม้
ใช่ค่ะแพ้ฝุ่นค่ะ
อือฮะ ทานยามาตลอด
ค่ะทานยาตลอด
อันนี้คุณหมอแนะนำ
ค่ะ
แล้วดีขึ้นไหมคะหมายถึง
มันก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็ทานวิตามินซีด้วยพยายามทานวิตามินซี
อืมพอโตขึ้นอาการมันทุเลาหรือลดน้อยลงไหม
มันก็เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเจอคนเยอะขึ้นเจอสังคมเจอ
เออเพราะคนมันสกปรกนะ
ใช่
<laughs> หนูหันมาทางพี่ด้วยสิไม่ใช่อะไร <laughs> อ่ะนั่นเป็นอาการที่ติดมาตั้งแต่เล็ก
ค่ะ
พอโตเป็นสาวขึ้นมา
ก็เป็นประจำเดือนก็จะปวดประจำเดือน
มามีประจำเดือนก็ปวด ปวดรุนแรงแค่ไหน
ก็ปวดท้องน้อยปวดขาไม่อยากเดินไปไหนประมาณสามวันนะคะ
โรคขี้เกียจ
ติดที่นอนเลยค่ะ
ติดที่นอนเลย <laughs> อาจารย์ครับทำไมสุภาพสตรีเป็นเป็นอาการที่ต้องบอกเป็นกรรมเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันมันเป็น มันเป็นอะไรอ่ะต้องบอกว่าพระเจ้าสร้างมา
ค่ะคืออาการปวดประจำเดือนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันในแต่ละคน
อืม
บางคนอาจจะไม่ปวด
ครับ
บางคนก็ปวดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะทานพาราก็หายอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนอาจจะปวดรุนแรงถึงขั้นปวดเมื่อยมีไข้แบบที่เขาเรียกไข้ทับฤดูอะไรนั่นนะคะ
อืม อืม อืม
มันก็จะมีแล้วแต่แต่ละคน
เพราะอะไรครับเป็นเพราะอะไร
ก็การหลั่งฮอร์โมนหรือสารอะไรที่หลั่งในร่างกายมันออกมาไม่เหมือนกัน
เคย แบบรำคาญหงุดหงิดกับไอ้ทั้งสองอาการนี้ไหมครับ
เคยค่ะ
อืมแล้วทำยังไงอ่ะ
มันก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ก็ต้องทนต่อไปอ่ะพี่
หาหมอ
ไม่ไปกลัว
กลัวด้วยมีกินอาหารเสริมวิตามินหรืออะไรที่เขาบอกว่ามันจะช่วยได้ไหม
ก็ก็มีบางอย่างค่ะทาน
เช่นเช่นอะไร
พวกที่เป็นนมผึ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีมีพวกนั้นด้วยมีเป็นอาหารเสริม
ใช่ค่ะ
มีทานยาเป็นประจำไหมฮะ
ยาก็จะมีแค่ยาภูมิแพ้อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ทาน
ปวดก็ตอนปวดประจำเดือนทาน
ไม่ไม่ทานค่ะ
ไม่ทานยาแก้ปวด
ค่ะ
อ๋อใช้วิธีทนเอา
ใช่
เอาถุงน้ำอุ่นถุงน้ำร้อนประคบเอา
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วดีขึ้นไหมฮะ
มันก็ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะ
เอ๊ะเดี๋ยวแอบถามนิดหนึ่งปวดประจำเดือนนี่มาปกติไหมหมายถึงว่าวันเวลาปฏิทินการมา
ไม่มันก็แล้วแต่เขาจะมา
แล้วมันเคยเกิดอุปสรรคในการในการใช้ชีวิตไหมเช่นอยู่ดีๆทำงานอยู่แล้วปวดแบบโอ้โหทุรนทุรายทำงานไม่ได้
เคย เคยค่ะ
ทำยังไงอะคะ
ก็พี่คะขอลางานก็ต้องลางานเลย
หยุดเลย
ใช่
ด้วยเหตุผลว่า
ปวดประจำเดือน
จนวันหนึ่งใครมาบอกครับว่าบิมมันช่วยได้
คุณแม่ค่ะ
อ๋อคุณแม่
แม่เป็นภูมิแพ้เหมือนกัน
คุณแม่เป็นภูมิแพ้เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ให้มรดกมา
ใช่ค่ะได้มรดกจากแม่
คุณแม่น่ารักมากนะฮะ แอบนึกในใจตลอดใช่ไหมให้หนูมาทำไม
ไม่ไม่ไม่อันเป็นแม่ไม่
อ๋อคุณแม่เป็นอ๋อไม่ไม่ไม่เป็นแม่ แซวเล่นแซวเล่นคุณแม่แนะนำให้ลอง
ค่ะ
เอาตอนที่คุณแม่เริ่มทานทำไมหนูไม่ทานด้วยอ่ะ
ก็แม่ลองก่อนไงแม่ต้องลองก่อน
อ๋อแม่เป็นไรแม่ก็ทานไป หนูจะได้ทีหลัง
ใช่ใช่
เอ๊ะเมื่อกี้ยังรักอยู่เลย เห็นคุณแม่หายดีขึ้น
ค่ะ
ก็เลยลอง
ลองทานดู
สีเขียว
ค่ะ
สี่เม็ดต่อวัน
ช่วงอาทิตย์แรกจะเป็นเช้าเม็ดเย็นเม็ดค่ะ
อ่ะเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อาการดีขึ้น
อืม
ตื่นมาก็จะใช้เวลาการจามน้อยลง
คล้ายๆกับที่คุณแม่ดีขึ้นไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเอาล่ะก็มีตัวอย่างส่วนปวดประจำเดือนล่ะ
หนึ่งเดือนหลังจากนั้นก็ปวดแค่วันเดียว
อืม
ก็แค่รู้สึกว่าปวดเฉย
แค่รู้สึกว่าปวดเพราะว่ามีประจำเดือนมาละ
ๆค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะก็ใช้ชีวิตได้ปกติ
แล้วหลังจากนั้นยังมีอีกไหมที่แบบปวดนานๆหลายๆวัน
ไม่ไม่มีแล้วค่ะ
ก็ดีขึ้นเลยเหรอ
ดีขึ้นเลย
จากก่อนหน้าที่จะมาทานบิมเนี่ยยังปวดแบบ
ปวดหนักอะค่ะไปไหนไม่ได้
ปวด นานไหม
นาน
แต่พอทานบิมไปแล้ว ปวดแวบเดียว
ใช่วันวันเดียวก็
แต่ไปทำงานได้ไปเรียนได้
ไปทำงานได้ค่ะ
ก็อย่างน้อยผมว่าเรื่องการปวดประจำเดือนเนี่ยหายไปหรือลดน้อยลงก็ดีแล้วนะฮะ
ค่ะ
อ่าขอบคุณมากค่ะน้องเบลค่ะ
ข้อมูลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง และ T regulator โดยเพิ่มถึง สอง เท่าในเวลาเพียง สิบห้า วัน หากใช้วันละ สี่ แคปซูล ทั้งสองตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็ว ถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ สองแคปซูลก่อนตอนเช้าสองแคปซูลก่อนนอนแล้วเจ็ดวันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็นหกแคปซูลต่อวันนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ